ระบบปฏิบัติการหมายถึง ชุดของโปรแกรมที่อยู่ระหว่างซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ประยุกต์ มีหน้าที่ในการควบคุมการปฏิบัติงานของฮาร์ดแวร์ และสนับสนุนคำสั่งสำหรับควบคุมการทำงานของฮาร์ดแวร์ประยุกต์ ตัวอย่างของซอฟต์แวร์ระบบปฏิบัติการที่นิยมใช้ในปัจจุบัน เช่น เอ็ม เอส ดอส วินโดวส์ เก้าสิบแปด และ แม็กซิสเต็ม เป็นต้น
ระบบปฏิบัติการมีหน้าที่หลักๆ คือ หนึ่ง จัดส่วนประกอบต่างๆของระบบคอมพิวเตอร์ เช่น หน่วยประมวลผลกลาง หน่วยความจำ ที่เก็บข้อมูลสำรอง และเครื่องพิมพ์ สอง จัดการงานในส่วนของการติดต่อกับผู้ใช้ สาม ให้บริการโปรแกรมประยุกต์อื่น เช่น การรับข้อมูล การแสดงผล เป็นต้น ปกติแล้วโปรแกรมประยุกต์จะถูกเรียกให้เริ่มต้นทำงานผ่านระบบปฏิบัติการ
อินเทอร์เฟซ หมายถึง การติดต่อ การเชื่อมโยง หรือการติดต่อสื่อสาร ความหมายด้านคอมพิวเตอร์แบ่งออกเป็นกลุ่มๆ ดังนี้ เช่น User Interface หมายถึงการติดต่อสื่อสารกับผู้ใช้ ในรูปแบบที่เราเห็นกันอยู่ทุกๆวันใกล้ๆตัวก็คือ Windows ใช้การแสดงโต้ตอบสื่อสารกับผู้ใช้ โดยใช้รูปภาพเป็นสัญลักษณ์ User จะสั่งงานให้คอมพิวเตอร์ทำงาน ก็โดยการไปคลิกเลือกรูปไอคอนที่แสดงหน้าที่หรือตัวแทนของโปรแกรมที่ต้องการผลที่ได้ ก็แสดงออกมาให้เห็นเป็นรูปภาพ ส่วนในอดีตเราใช้ เอ็ม เอส ดอส ซึ่งมี User Interface เป็นแบบ ซี ยู ไอ คือใช้การแสดงโต้ตอบสื่อสารกับผู้ใช้ โดยใช้รหัสอักษร เป็นสื่อการสั่งงานคอมพิวเตอร์ให้ทำงาน โดยการพิมพ์คำสั่งหรือโปรแกรมที่ต้องการเข้าไปที่ prompt แล้วกดปุ่ม Enter เพื่อสั่งให้เครื่องคอมพิวเตอร์ไปทำงานตามคำสั่งที่พิมพ์เข้าไป ผลที่ออกมาก็แสดงออกมาเป็นตัวหนังสือให้เราได้อ่าน
ไอ พี Address เป็นหมายเลขที่ไว้กำหนดให้คอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ เช่น เราเตอร์ สวิตช์ เป็นต้น ทำให้สามารถส่งข้อมูลไปยังปลายทางได้อย่างถูกต้อง โดย ไอ พี ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเป็น ไอ พี เวอร์ชันที่ สี่ มีขนาดจำนวน สี่ ไบต์ แบ่งออกเป็นตัวเลข สี่ ชุด แต่ละชุดจะคั่นด้วยจุด ซึ่งแต่ละชุดจะมีตัวเลขตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า ต่อมาได้มีการพัฒนาเป็น ไอ พี เวอร์ชันหก ซึ่งสามารถระบุจำนวนเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ได้มากกว่า ใน ไอ พี เวอร์ชันที่ สี่ นั้น แบ่งได้ออกเป็น ห้า คลาส ได้แก่ คลาส A สามารถสังเกตได้จากตัวเลขชุดที่อยู่ระหว่าง ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คลาส B สามารถสังเกตได้จากชุดตัวเลขชุดแรกอยู่ที่ช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ชุด C สามารถสังเกตได้จากชุดตัวเลขตัวแรกอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ถึง สองร้อยยี่สิบสาม ชุด D สามารถสังเกตได้จากตัวแรกอยู่ที่ สองร้ ร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองร้อยสามสิบเก้า คลาส E สามารถสังเกตได้จากชุดตัวเลขอยู่ระหว่าง สองร้อยสี่สิบ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า ซึ่งคลาส A สามารถมีจำนวน Client ได้มากที่สุด รองลงมาจะตามลำดับ และในปัจจุบันมีใช้อยู่ สาม คลาส ก็คือ คลาส A B และ C ส่วน D นั้นสำหรับการบรอดแคสต์และ E สำหรับการ Receiver